บายดีพี่น้อง เอาแม่ไก่ได้หยัง
ราดหน้าจ้า
<laughs> อันนี้ได้ราดหน้า มีแต่เส้น มีแต่เส้น ของแม่ติ่งไปได้แต่ผัก เออ เอา พาขี่ชิงช้าได้เถอะ ชิงช้านี่คือชิงช้าน้อยเด้อ เอา บรรยากาศพี่น้อง ปักดอกไม้ใช่ไหม เอาไปโลด นั่นแหละ
อันหนึ่งบ่
ใช่ นี่เป็นการปักดอกไม้ทำบุญ ปักดอกไม้ทำบุญ
ทำบุญทุกวันนะจ้า นี่นะแม่ เอาคุณพ่อ
เอฟซีได้เนี่ย คุณพ่อจ้า ขอบคุณ
เจ้าคือเสียงดีคักแท้
ขอบคุณครับ ฮู้จักว่าตั๋วอยู่หังเสีย
ปานเขาฮู้จักหน้าว่าเป็นเอฟซีนกสาวน้อยอย่าบ่รู้ติ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เอาตังค์
เสียงดีอีหลี
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เพลงอันนั้นแม่ เพลงออกจากแรกๆ แม่ ก่อนหมู่แม่ เพลงหยัง
จักลืมแล้ว เดี๋ยวยางไปทางไหนเดี๋ยวสิออกมาเล่นนำใหม่ มีแต่หนุ่มหล่อสาวสวย ที่สาวคอยต้อนรับบริการพี่น้อง มา อันนี้สาวรุ่นใหญ่ <laughs> มายาม มายามทางใน พี่น้องมาหลายไปแม่
กำลังเข้ามาเลยจ้ะ
เข้าไปข้างในนี่เนาะ
จ้า เข้าไป
เอาเชิญ เชิญพี่น้องมาเที่ยวนำกัน มื้อนี้เป็นมื้อที่เท่าไหร่แล้วก็
วันนี้เป็นวันที่ เริ่มมาตั้งแต่วันที่ 4 ค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 6
6 แล้ว 3 วันแล้ว
ค่ะ
เออ มื้อไปสิ้นสุดมื้อใดแม่
วันที่ 8 ค่ะ
วันที่ 8 เบิ่งสาวน้อยแล้วซะก่อน
ค่ะ
พี่น้อง มื้ออื่นเป็นคิวสาวน้อยนะ หายางเข้าไปข้างใน พาพี่น้องไปเที่ยวข้างในครับ
มีค่าถ่ายตัวด้วยนะคุณโยมนะ เทวดาแจ้งนิมิตให้เดินทางเข้าไปอยู่นะ ถึงการ
นาชาลีกัณหานี่มีค่าถ่ายตัว เอาบุญงานฉลองอุโบสถวัดบูรพาวิทยาราม
เท่าไหร่ล่ะ ชาลีกัณหา คาถาพันนะคุณโยมเนาะ เอาช่วยกันคุณโยม ช่วยกันหยิบยกยื่นนี่คุณโยม งานหนักที่สุดก็น่าจะอยู่ตรงนี้แหละคุณโยมนะ ทั้งวัน เห็นสลับกันอยู่ตลอดไปเนาะคุณโยมเนาะ พรุ่งนี้ก็อีกหนึ่งวันนะ
นาคคืองาม
ถ้าคนไหนไม่มานี่เดี๋ยวฉันนะ ฉันจะบ่นหาทันทีคุณโยม <laughs> เพราะว่าพรุ่งนี้ยังเหลืออีกหนึ่งคืนคุณโยมนะ จ้ะ ส่วนทางด้านนี้รับแล้วโยมส่งอย่างเดียวคุณโยม ไม่เชื่อโยมมารับทั้งวันแล้วก็ส่งทั้งวันดูก็แล้วกันนะคุณโยมนะ
คือทางที่เฮาสิเข้ามามื้ออื่นเตียนวะ ส่วนทางนี้ติ
คุณโยมสมัครสมานสามัคคีกัน ถ้าส่งไม่ทันก็เอาอันนี้นะคุณโยมนะ
เอาโยม เอาอย่างได้หลวงปู่ศิลาเข้ามานะโยมนะ
ไป
เอาแบมือมาโยม จะมีการนมัสการนมัสที่มานั้นชาลจีที่กำลังทำให้อุเจนิเจอุเจนิตังที่ไม่งานเยี่ยม
สาดเต็มไปเถอะ เฮาก็บ่ออกมาตั้งแต่เว็นนี่เนาะ ค่ำแล้วเฮาจั่งพากันมาเบิ่ง คือเหลี่ยมคักแท้ อลังการงานสร้างเด้อพี่น้อง
คงไม่เกินกำลังของเราหรอกนะคุณโยม จะแลกตังค์ด้วยก็มาแลกกับทางคณะกรรมการของเราตรงนี้แหละคุณโยมนะ ถ้าเราบูชาไหว้พระกันเสร็จแล้ว ติดโพธิ์เงินโพธิ์ทองนี่ฝั่งซ้ายฝั่งขวากันคุณโยมเนาะ นี่แลกเงินไหนกรรมการเรา ตรงนั้นแหละคุณโยม นั่งอยู่ตรงนั้นแหละคุณโยม กรรมการของเรา แลกแบงค์ 100 เป็นแบงค์ 20 คุณโยม เพื่อที่จะติดโพธิ์เงินโพธิ์ทองคุณโยมนะ คนละเล็กคนละน้อย ตอนนี้ญาติโยมกำลังหลั่งไหลกันเข้ามาร่วมบุญร่วมกุศลกัน
ธรรมดาการเฮ็ดงาน
นะ ทำบุญกันก่อน ปฐมบันเทิง
อันนี้ก็มองขึ้นไปเต้น
ยังไม่ทำการแสดงนะคุณโยมนะ เราก็มาร่วมบุญกันก่อนคุณโยม ชวนลูกชวนหลานนี่ อุ้มผ้าไตรคนละชุดคนละชุดนะคุณโยม อย่าลืมคุณโยมปักโพธิ์เงินโพธิ์ทอง ถ้าตรงนั้นยังไม่ว่างคุณโยมนี่ ทางนี้ว่างคุณโยมนะ ติดผ้าป่าสร้างโบสถ์กันก่อนคุณโยม จะเอาผ้ายันต์อรหันต์แปดทิศ หรือจะเอาหลวงปู่ศิลาก็บอกได้นะคุณโยม ผ้ายันต์อรหันต์แปดทิศ ผ้าคลุมลูกนิมิตทางวัดของเรานะ หรือจะเอาหลวงปู่ศิลาสวมใส่ ใส่สร้อยห้อยคอให้ลูกให้หลาน อ้าว ติดเลย ติดเลย 100 บาท จะเอาหลวงปู่ศิลาเนาะ จ้า อ้าว กรรมการของเรามาแล้วลูกชาย 100 เอาให้ครบ 100 นี่ หลวงปู่จะได้ให้นะ ปู่หรือตาเนี่ย
นี่
ไม่ใช่ เป็น
ทุ่มกว่าๆ แล้วนะ
หลวงตา อ้าว เยี่ยม
เขาเจ้าคือเฮ็ดดีแต่
เลยเลยนะ เอาอีกสักแบงค์
เฮาก็บ่เคยไปเบิ่งเพิ่นจักเทื่อเด้เนาะ
สักแบงค์สักใบให้ครบ 100 นะคุณโยมนะ
นี่เพิ่นมากินข้าว
ให้หลานได้ใส่นะ ใส่ 100 นั่นแหละนะ
แจกเฮียแตนนี่
เหมือนกันนั่นแหละ
แต่
นี่
แซ่บบ่ แซ่บบ่
หลานอยากได้หลวงปู่ศิลานะ ไปให้หลวงปู่ 100
ได้หยังกินแลง ตำส้มกับขั่วแมงครับ แนวแซ่บ
เออ
สวัสดีค่ะ
เอาตั้งก่อน เดี๋ยวหลวงปู่เสกให้นะ อ้าว หลวงปู่เสกให้ อ้าว แบมือ จะได้ประกาศมัสยโย นะมามิมานะจาเลยเตเชบังตังเทอุเจริเตอุเจริตังทิฏฐินาเกียรติเพียงนะ ขอให้เรียนเก่งๆ นะลูกนะ เออ
หมอลำก็ได้ปลูก
โตขึ้นเป็นเจ้าคนนายคนนะ เออ สาธุ นี่เรียนเก่งๆ มาอีกแล้วนี่
พื้นที่ก็กว้าง
จะเอาหลวงปู่ศิลาหรือจะเอาผ้ายันต์ก็เดี๋ยวบอกได้นะ ผ้ายันต์อรหันต์แปดทิศ หลวงปู่ศิลาเลยเนาะ สิริประการมัสโย นะมามิมานะจาเลยเตเชบังตังเทอุเจริเตอุเจริตังทิฏฐินาเกียรติเพียง บายตึกเกียร์ตกเกียร์ ซื้อมากี่พันละตัวนี้
มาเด้อ กินข้าวได้เงิน
เหรอ
ส้มตำค่ะ
แพงนะเนี่ย มา มาน้อยมา กระเป๋า เอาโยมแม่ว่ายังไง
มาจ้า
เอาแวะมา มาทำบุญกินผ้าป่ากันก่อน ตอนนี้หมอลำยังไม่เล่น เออ ครอบครัวละ 100 ก็ได้นะ เดี๋ยวหลวงตาจะได้แจกหลวงปู่ศิลาให้นะ เอา
พ่อ หนูเป็นเอฟซีพ่อ มาหนูถ่ายรูป
ว่าสิบ่มีผู้ใดฮู้จักข่อย
รู้จักแล้วเนาะ หนูเบิ่งสาวน้อย
ขอบคุณค่ะ
เบิ่งประจำ
หลวงปู่ศิลา เดี๋ยวหลวงตาก็จะแจกให้นะ ได้ไปกินด้วย เอาแบบมือลูก
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
จักเบิดทุกคนเบิดเด้ จักเบิดทุกคนเบิดเด้หมอลำ
เพิ่นเริ่มเช็คซาวด์แล้ว บ่ไกล มื้อนี้มาพักแรม ก็เลยสิมาเบิ่งหมอลำก่อน
จ้ะ โอ้ อยู่บ้านอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อ เพิ่นมาเบิ่งหมอลำมื้อนี้
มื้อนี้ไหลมาเบิ่งปฐมจักมื้อก่อน มื้อนี้งานว่างพอดี
จ้ะ
เลยพาลูกทีม บัดเดี๋ยวพาเลาะ เดี๋ยวพาพี่น้องเลาะเบิ่งหน้าฮ้านหน้าเวทีกัน ทีมงานกัน
เอาแบมือ
บ่แม่นหน้าเวทีสาวน้อย
เฮ้อ
พลัง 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 เอาพี่น้อง